Go go go
ไหนกูเนียนเลยครับจำทางได้เลย
เฮ้ยพึ่ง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 
นี่ใครเป็น
ใครต้องอะไรวะ
พึ่ง
ใครเอาจิ้งจอกมาเล่นวะ
เอาเลยปะรังพึ่ง
เฮ้ยพึ่งสองหลังเลยอย่าพึ่งเอา
ไม่เอาขากลับเหรอ
เอา
เฮ้ยจิ้งจกไหนวะ
จะเป็นเหี้ยวะ
เนี่ยมึงกระโดดจากตรงนี้ไปดิ
เนี่ยมันโด ดลงขวาได้เลยเนี่ยแม่นๆอ่ะใช่ปะ
ใช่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 
กูแม่นสุดแล้ว
มาดิ
โอ้ใช่ไหมนี่
เมื่อกี้ใครบอกว่าแม่นสุดวะ
ฮัลโหลมัน สวย
อ้าวเฮ้ย
นั่น นั่น
เดี๋ยวไอ้ตัวแดงเลยสัตว์เอ้ย
ขวานะขวานะขวานะ
ไปซ้ายกับเอา
ทำไมมันเละ
เอา
เกมเป็นเหี้ยวะ
ช่างเอาอยู่ข้างบนน่ะเนี่ย
เจอคีย์แล้ว
เฮ้ย
ไปลองพึ่ง
ไปไปไอ้เหี้ยไปเอาพึ่งไปเอารังพึ่งไปเบี้ยงสองรังนี้
เอ้าอยู่ไหนวะ
นี่
ขวาเพื่อน
ดูก็ให้มึงไปเอา
ดูซิจะใช้ทริคยังไงกัน
โอเค one two three
ไม่ใช่
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยยิบไอ้บอยยิบ ไอ้บอยไม่ได้หรอ ไอ้บอยมันตามกูเมื่อกี้ มันตามกู ไม่ตามมันไม่ตาม บอยมันไม่ตาม
มันไม่ตามวะอ๋อมันต้องวิ่งไปหยิบไม่ใช่หรอมันถึงจะตามอ่ะ
ไม่มันต้องชิดกว่านี้
กูแดงแล้วเนี่ยไอ้ทับไปแทนได้ปะ
กูก็แดงแล้ว
กูก็ได้เหมือนกันกูเองก็ได้มา เฮ้ย ฮะไม่ตามอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวละ
กูหยิบแม่งเลยไอ้เหี้ย
ตัวละกูตัวไอ้กู
กูปิดเลยรีบปิดเลย
กูทำไมกูอ่ะ
เหี้ย อ้าว เหี้ยตาตายเอาเหี้ยตาหนีไปดูทำไมอะ
เออกูจะวิ่งไปไหนอะยูเทิร์น
ตันตันตัน
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
ยูเทิร์น
ตันเหนื่อยเหนื่อย
ยูเทิร์น
เรียบร้อยอะ
เฮ้ยทำไงอ่ะ
มันมีเลดมูนเนี่ยกูเห็นอยู่
กูว่าแล้ว
อ้าว ไม่เจอศพมัน
เออทำไมเนี่ย
ไม่เจอศพ ไอ้เหี้ยไม่เจอศพไอ้สัส
ทัดอ้าว อ้าวเฮ้ยพอย
เรียบร้อย ร้อย
เดี๋ยวก็ตายหมดเดี๋ยวก็ตายหมดอะ
ว่าตายหมด
ไอ้เหี้ยไปดีกว่า
เหนื่อยไอเอิร์ธเหนื่อยเอิร์ธตายไอเอิร์ธตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตาย
ไอเอิร์ธตายไอเอิร์ธเหนื่อยเหนื่อยจัด
มันจะปิดเลยมันจะปิดเลย
เหนื่อยจัด
มันปิดเลยเพื่อนปิดเลย
เออตายหมด
มันมียักษ์ไหมเนี่ยแบบนี้มันไม่มียักษ์ไม่ใช่หรอ
โอเค
เบง
กลับไง
เลาะมาไหมอ่ะ
มืด
เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ย ใช่หรอมั้ง ไม่ใช่หรอกมั้ง
คิดเอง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 
เออไม่ใช่หรอกมั้ง
คิดเอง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 
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ช่วยกูด้วย
คิดเอง คิดเองเพื่อน เฮ้ย กระโดดไม่ได้คิดเอง คิดเองคิดเฮ้ยเบคอะไรอ่ะ ฮัลโหลเบค
อะไร
อะไรไม่รู้นะยานเพื่อน
ใครมันคาบใครลงไปวะ มันคาบใครลงไปวะไอ้เหี้ย
โดดเลยโดดเลย
อะไรวะอะไรแล้ว
เลยมีร่ม
เออ
หมาแก่
ชูชีพ
เดี๋ยวโอ้เดินเลย
ถ่ายนะไม่
ด้วย
อันตราย
ถ่ายนะใครไม่มี
โอ้เดินเลย
ไฟถ่ายนะมีไฟถ่ายนะ
เนี่ย หมาแก่อันตราย ไปใช่ใครอยู่อ่ะหยิบดิ
แม่งเอ้ย
ไม่ต้องใช้หรอกไฟฉายอะมีแต่คนตาบอดเท่านั้นแหละที่มองไม่เห็น
มันขึ้นว่า rank A นะเว้ย rank A นะเว้ยมันขึ้นว่า rank A เลยนะอันเนี้ย
อุ้ยตัวเหี้ยคำรามวะ
เฮ้ยมัน
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรคำรามนะ
ต้องมีตัวอะไรแถวนี้แหละ เฮ้ยมันตัวทางไหนวะ
เฮ้ย เอ๊ะเสียงอะไรวะเบค
มาจากทางนู้น
คิดเองคิดเอง
เบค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 
เสียงไอเอิร์ธเลยเสียงไอเอิร์ธเลย
เฮ้ย เบค เบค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  เบค
มึงจะพูดทำไมล่ะไอ้
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งวิ่งมาตีหัวกูเลยสัตว์
เหี้ย มึงจะเบคทำไมวะไอสัตว์เอ้
มึงลองดิ
เรียบร้อยเลยเพื่อนกู
ย เดี๋ยวท้าตายในนี้แหละ
มา
ด้วย
มาแล้ว ไอ้ทัศไอ้ทัศมันมาแล้วไอ้ทัศ
ทัด
ไอ้ทัศไอ้โง่ไอ้ทัศมันมาไอ้ทัศ
อุ้ย
<laughs> มัวแต่เด็กไอ้เหี้ย
เรียบร้อย โอเค
เฮ้ย
อะไรเป็นไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะกดทำไมวะ
เฮ้ย
ก็จะขายมันก็ต้อง
ทำนิ่งไว้ทำนิ่งไว้ ทำนิ่งไว้
จะขายมันก็ต้องกดไง
มันยังวางไม่หมดเลย
มึงวางให้มันขึ้น
แล้ววางก่อน
มึงวางให้มันขึ้นไปดิ
อ่ะอาจารย์หมดเลยแบงค์
เอาที่และไอ้เบสบอกว่าคุยเซอร์ แต่ไปเพื่อนคุยเซอร์ น่าจะเป็นเลื่อยปะคุยเซอร์นี่อังกฤษแปลว่าอะไรวะจำไม่ได้ด้วย อุ้ยตกใจหมดไอ้ทัศ อุ้ยไอ้ทัศ
โอ้ยรถไอ้เชี่ยมาเป็นคันเลย
อะไรวะ
เอาไปยังไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เป็ด
ไอ้เหี้ยรถ
ถามจริง
รถ เราขึ้นยังไงอะเอาขึ้นยังไงก่อนวะ
ไอ้เหี้ย
วะ
เฮ้ยมันรถคนของเหรอ
ไอ้เหี้ยไปได้เลย
เฮ้ย ไปดิไปดิไปดิ ไปเลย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 
ไหนขี่ดิ
สาขึ้นยังไงวะ
ไหนขี่ดิ
ขับดิขับขับขับ
เออ
จะขับไปไหนเนี่ย
จะเอาไปยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ เอ้า
เฮ้ยไอ้แบงค์มึงซื้ออะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้เล่นเลยใคร
ไอ้เหี้ยใช่
ไอ้แบงค์
กดปุ่มแดงป้าไอ้เหี้ยปุ่มแดงปุ่มนั้นน่ะ
ปะเนี่ย
ไอ้แบงค์โอ้โห
ไอ้เหี้ย
คืออะไรไอ้เหี้ย
เอ้ย
คุย 370
ไอ้เหี้ย 300 ปาด
ไอ้แบงค์ซื้ออะไรมาเนี่ย
ใช่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย